ตอนปลาแดก
หมกหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้องคะพู้นแหล้ว อืม เด้อจ้ะ
มึงเนี่ยตอน
อืม
สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทเนาะพี่น้องจ้าวันนี้ได้หมกหน่อไม้ใส่หม้อด้วยพี่น้องจ้าแล้วก็แจ่วปลาแดกของหญิงเป็ดแซ่บเวอร์คือเก่าจ้าเอาลุยเลยยายนวลเฮา
แซ่บ
กล่องข้าว
อยู่แต่ว่าหาเขาก่อน <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆพี่น้องแพทน้ำมันนวลคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ต้องเขาหน่อย ปั่นเขากัน อืม
โอ้ กินข้าวจ้ะ
ตอนปลาแดก
หมกหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ
ให้ผู้ใดสนใจก็สั่งหญิงเป็ดเด้อจ้า
โอ
อืม้
สีสันนะ
อ่ะลุยเรา
จำเบ็บจำเบ็บมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกัน จำบองปลาแดก
อยากกินตอน
เมนูกินฮอดบ้านหมกหน่อไม้
สิกตอนปลาแดก
หอมหอม หมกไปแล้ว อืม อืม ใส่หมูสามชั้น
หมูตอนยังไง ถ้าใจ
อืม มาเด้อจ้ะ อืม อืม
กินข้าวนำกันได้อพี่น้องจ้า
แซ่บแซ่บอืม พอดีจ้ะ หมูหมูใส่หน่อไม้ พอดีเป๊ะ
มึงเนี่ยตอน
แซ่บๆมันๆจ้ะใส่หมูสามชั้นแล้วเขาเนี่ยเคี้ยว ออกมันๆหมูจ้ะรับแบบ คำยังไง <laughs> อืม
เมนูโปรด
อืม เมนูกินฮอดบ้าน
เฮ็ดกินยามแลงๆแซ่บ
คิดเมนูไม่ออก เบิ่งช่องกินกับแพทเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
ผู้ใดอยากเฮ็ดอิหยังก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง
จ้ะ อืม
เห็นหมอเป็นไง
ฉีกไปเดี๋ยว อืม
คุยลูกโดดไปน้ำจ้ะ
แซ่บว่าสัน หมูสามสัตว์ พี่น้องค่ะ
คักอีหลีเมนูนี่
คำเป็นไงบ่แซ่บ <laughs> คำง่ายๆ
ทำยังไงตอนนี้ไง หมูมันมัน
ใส่สามชั้นเด้อจ้ะพี่น้องสิหมกใส่เนื้อมันบ่ค่อยแซ่บ
บ่มันเนาะ
มา เวลากินเขาสิได้อรรถรสความมันแกมผสมกับเนื้อไหมจ้ะแซ่บแซ่บ อืม อยากสดไหม ใบมะกรูด อืม เด้อจ้ะพี่น้องค่ะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวมาแซ่บๆน้องแพนน้ำมันนวลคือเก่าจ้ะ เมนูคิดถึงบ้าน อืม
ตอนแบบสะใจ
อืม แต่หมูตอนหนึ่งก็เต็มปากเขาอยู่คำหนึ่ง
เอามาอีก
รู้มาอีก แต่ก็แซ่บแซ่บจ้ะมันนั่นหอมหอมแม่จ้ะ น้องใหม่อ่อนๆจ้ะพี่น้องขามึงเนี่ย แกมมะระขี้นก พี่น้องได้หยังกินแรงเนาะจ้ะ มากินน้ำกันเด้อจ้ะ อากาศกันหนาวหนาวร้อนๆจ้ะพี่น้องขาพี่น้องว่า ทางจังหวัดใดดอกหนาวหนาวค่ะสิหนาว ไปทั่วถึงกันเนาะจ้ะรอบนี้เนาะ ทางบ้านแม่นวลวันที่สิบเอ็ดบ่สิบเอ็ดองศาสิบสององศาจ้ะพี่น้องค่ะหนาวแห้งเลย
หนาว ทางเป็นคนบ่มักหนาว
น้องแพทบ่อาบน้ำสองมื้อ
แต่ว่าเบาๆเขาละยาย
ต้องแล้ว
เพิ่นสิเข้าใจ บ่แม่นเด้อพี่น้อง
นี่แม่นแม่นวลติสัน <laughs> หลงคือกันเด้ เอ้อ
อาบอยู่ก็อาจอาจสิอาบช้านะ
อืมบ่ จักละเนาะ
คันยามมื้อเช้าเคยอาบแต่เช้าก็สิแบบ สายสาย
น้องแพทย์ย้านพี่น้องเข้าใจผิดบ่ล่ะคนผู้งามปานนี้เพิ่นก็สิบ่เข้าใจผิดดอกเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ โอ้ยอย่าหัวเด้อ
หน้าสะอาดอยู่ว่าติ
อืม
เบิ่งบ่ออกดอกเนาะว่าอาบหรือบ่อาบนะพี่น้อง
อืม หน้าขาวใสเหลี่ยมม่องๆปานเนี่ย โอ้น้องแพทตกใจบ่แห้ง จักละนั่นเดียวบ่ ถึงอย่างนี้
เบิดแล้วบ่เขา
บ่ละ พี่น้องค่ะ
แซ่บ เหนียวอุ่ยตุ้ยดีดี
แซ่บกว่าน้องแพทก็มันมกหน่อไม้ล่ะพี่น้องค่ะ เนาะอืม น้องแพทเฮ็ดจ้ะ ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้ะพี่น้องค่ะ อืม
หอม
ผักกาดกวางตุ้ง บ้านเฮาจ้ะ
กรอบกรอบ
อืม ใหม่ๆ ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นเก็บมาขายจ้ะ
ยามมันเนาะเพิ่นเอามาขาย
เพิ่นว่ามันกำลังสิกำลังสิเบิดแล้วล่ะ
เต็มตลาด
เพิ่นเก็บดู <laughs> เริ่มปลงเป็นดอกแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องค่ะบ้านเฮา ดอก คันเก็บดูก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ หนอนมันปงมันปงดูไหม ความอุดมสมบูรณ์ของมันก็ลดลงลดลงพอเราเด็ดดู มันก็แก่ไปนำ บ่คืออ่อนๆเด้อ หน่อไม้อ่อนค่ะ อืม หิวข้าว
เฮ็ดตอนยาวยาวจั่งได้คุ้ย
ตัวเด้อ อืม อืม มีบักแข้งพร้อมพี่น้องค่ะ เฮามักหยังเฮาหว่านลงโลดจ้ะ แซ่บคือเก่าว่าแต่เฮามักว่าแต่เฮาอยาก
อืมไม่ได้จำกัดนะว่า
อะไรที่เราชอบจ้ะ
ใส่ไม่ใส่
จ้ะ สูตรบ่ตายตัว อยากหยังหว่านลง แซ่บเบิด เว้าแล้วก็อยากอ่อมบักหอยพี่น้องค่ะ อยากกินอ่อมบักหอยอ่อมตอนนั้นแซ่บแซ่บ
หอยหน้า
อ่อมใส่ผักอีเลิศ
ออมแต่หอยหน้าแซ่บ
อืม อืม
เพราะว่าหอยอั่น หอยจูบมันบ่ค่อยได้กินพี่น้อง
อืม อืม บ่เผ็ดเด้อผักปรุง
ลองเบิ่ง
อืม ลงมา อืม อืมหวานจ่วยๆ
หวาน
โอ้ย คือสิไห้นี่ล่ะ ผมแซ่บจับอืม อืม
ข้าวก็เบิดกล่องแล้วเด้อพี่น้อง
อ่ะเบิดแล้วจ้ะ
เบิด
มื้อหนึ่งยายว่ามื้อห้านี่กินข้าวกูเบิดกอง บัดนั้นน่ะย่านแต่อันอ้วนพะนั้นแล้วว่ะ กินข้าวเบิดทีละกอง
กินดีค่ะ
อืม
พอกินแล้วแบบว่า มาสำนึกผิดทีหลัง
อาอาหารแซ่บเพิ่นละว่านั่นก็ มื้อนี้บ่ลดลดมื้ออื่นว่าซั่น พี่น้องเป็นอยู่บ่จ้ะ เพิ่นพ้อแนวแซ่บ มื้อนี้บ่ลดก็ได้มื้ออื่นจั่งลดพะนะ มีอยู่บ่แบบนั้น
ช่วงอุดมสมบูรณ์
อืม อู้หน่อไม้อ่อนอ่อนน้องค่ะ เพิ่ม
เบิดแล้วเขา
ข้าวเบิด
แต่ฉันบ่ออกเด้พี่น้อง
อืม
ยังเล่มตอน เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ